ายแม่งเป็นที่จานไอ้เหี้ย เนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นมือพี่ปะ เนี่ยรู้แล้วขึ้นแล้วเนี่ยเริ่มขึ้นแล้ว เขาบอกแล้วเขาบอกเขาเจียจานมาแล้วผมไม่เชื่อหรอก เปลี่ยนผ้าเบรกก็เท่านั้นน่ะ เนี่ย
โอ้ รู้สึกสั่น
จบข่าว เปลี่ยนจานใหม่อย่างเดียวจบเบิกจานใหม่มาเปลี่ยนจบ ถ่ายคลิปให้แกดู อย่างนี้คือจบเลยปะ <laughs> เองงี้แก้ไงเปลี่ยนผ้าเบรกหายปะ <laughs> เปลี่ยนไปเท่านั้นปะ ผ้าเบรกขึ้นพวกมันเลยขนาดนี้กูบอกแล้วคนเรามันไม่เข้าใจเฮียร้านแม่งเป็นอย่างเงี้ยร้านไม่รับผิดชอบเฮียเลยเลย เว้ยแต่มึงเราต้องรับผิดชอบแน่เนาะ
ใช่พี่ต้องรับผิดชอบ
ทำแล้วครับ นี่เขาก็ไม่ยอมกลับไปที่เดิมเลยนะ เพื่อนก็เอาเขามาทำที่นี่เพื่อนเขาชอบไว้พี่เขาเมื่อคืนเขาจะมีความสุขมาก <laughs> เขาชอบ นี่นะครับอยู่กับเกียร์คานิวัลที่ว่าปัญหาเรื่องตัว เบรกมีเสียงสุดท้ายแล้วไม่น่าจะใช่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะฮะพวงมาลัยมันสั่นตึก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 นะฮะ นี่นะครับ ดูที่มือผมได้ พวงมาลัยมันไม่นิ่งนะครับ จานมันคดแล้ว เราสต็อปชอบมีปัญหาเบิกจานแท้มาใส่ก็จบแล้วเอ
ครับ
ใช่ปะ สต็อปมีปัญหาบ่อย เนี่ย เบรกสั่นที่มือตึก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  แล้วเดี๋ยวจังหวะมันเบรกมันจะดังวูบ เบรกหนักๆนะ
ก็มันง่วงเพราะว่ามัน
จานไม่ดี